ณวันนั้นคุณอนุทินคุณไม่ได้อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วถ้ามีการเสียดินแดนอีกครั้งหนึ่งคุณต้องเป็นจำเลยในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ การที่อาจารย์ปานเทพเนี่ยไปยื่นจดหมายบอกคุณอนุทินนั้นจริงๆแล้วก็คือคุณปานเทพบอกว่าถ้าเรายังจะประชุม JBC ในวันที่ 21 นี้ซึ่งนำโดยนายประสาทวินิจฉัยคุณอนุทินครับท่านนายกครับท่านนายกไม่รู้เลยหรือว่านายประสาทวินิจฉัยนั้นยืนอยู่ข้างกัมพูชามาตลอดในการประชุมผมเป็นคนที่ไม่ไว้ใจนายประสาทและประชาชนอีกจำนวนมากก็ไม่ไว้ใจนายประสาทเพราะนายประสาทมีพฤติกรรมที่ส่อเจตนาการช่วยกัมพูชามาตลอดตั้งแต่สมัยที่เป็นทูตไทยประจำกัมพูชาในกรณีของคุณวีระสมความคิดยังเสือกให้ไอ้หมอนี่มาเป็นประธาน JBC คอยดูสิครับและคุณ อาจารย์ปานเทพก็พูดชัดเจนที่มายื่นวันนี้นัยยะก็คือไงให้นายกได้รับรู้เอาไว้ว่าเราเตือนแล้วนะเราเตือนแล้วนะถ้าไม่รีบยกเลิก MOU 2543 ซึ่งสามารถยกเลิกได้เพราะว่ามันผิดอนุสัญญาว่าโดยสนธิสัญญาของกรุงเวียนนาปี 1969 มาตรา 60 เรามีสิทธิ์ยกเลิกได้ถ้าไม่ยกเลิกเพราะคุณมีอำนาจก็เรื่องคุณแต่ว่าเราพวกผมก็คือผมอาจารย์ปานเทพและหลายคนเยอะแยะหมดที่ดูเรื่องนี้เชื่อว่าจะต้องมีการรบกันอีกแล้วเชื่อว่าเขมรมันต้องลุกรานดินแดนเราต่อไปอีกณวันนั้นคุณอนุทินคุณไม่ได้อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วถ้ามีการเสียดินแดนอีกครั้งหนึ่งคุณต้องเป็นจำเลยในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติและจดหมายฉบับนี้เป็นหลักฐานว่าคุณได้รับแล้วนะแล้วคุณทำอะไรลงไปเปล่าถ้าคุณไม่ได้ทำถ้าในอนาคตคุณไม่ได้เป็นนายกคุณไม่มีอำนาจทางการเมืองคนอื่นเขาก็เช็คบิลคุณได้ว่าคุณทำให้ประเทศไทยต้องเสียอธิปไตยจากการที่คุณไม่ได้ทำเหมือนอะไรไหมเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำไมถึงโดนคดีของจำนำข้าวเพราะยิ่งลักษณ์ได้รับการเตือนแล้วว่าคณะรัฐมนตรีที่อยู่นั้นคดโกงการจำนำข้าวแต่ไม่ได้กระทำอะไรเลยเพื่อป้องกัน แชร์ไปให้มากที่สุดให้คนที่ยังไม่รู้ไม่เห็นสาธุอยากให้ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศทุกคนให้แม่งได้ฟังเรื่องนี้ให้ดีๆเฉพาะตอนท้ายสถาบันกษัตริย์ลงมาเล่นแล้วให้ปกป้องอธิปไตยไทยสถาบันศาสนาองค์สมเด็จพระสังฆราชร่วมด้วยช่วยกันและพวกคุณมึงยังจะอุ้มไอ้ฮุนเซนอยู่ต่อหรือเปล่า MOU 2543